สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่นะคะ คุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆแบบนี้ ซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ หรือว่านะคะเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ คุณลูกค้าขาของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ ในเทศกาลต่างๆได้เลย วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่รัตดาค่ะโยมอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนรุ่นนี้ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท รุ่นนี้ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อเก้าผืนแถมให้ฟรีหนึ่งผืนเลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะเก้าผืนแถมฟรีหนึ่งผืนคุณลูกค้าขาเก้าร้อยบาทนะคะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆแบบนี้ค่ะขนาดหน้าผ้านะคะก็ประมาณหนึ่งฟุตค่ะหนึ่งฟุตก็คือขนาดไม้บรรทัดหนึ่งอันใช่ไหมคุณลูกค้าขาความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะใช้เป็นผ้าพันคอได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยซื้อเก้าแถมหนึ่งวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์